ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมเข้าสอบสวนผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีจีนอุ้มจีนโดยรีดเงินกว่า 1,900,000 บาทค่ะหลังจากที่จับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้อีก 4 คนโดยคนไทยที่ถูกออกหมายจับก็ยอมรับว่ารับทำงานให้คนจีนตามคำสั่งค่ะ ตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลควบคุมตัวสามีภรรยาผู้ต้องหาระดับสั่งการคดีอุ้มผู้เสียหายชาวจีนมาเรียกค่าไถ่เป็นเงินกว่า 1,800,000 บาทในพื้นที่สน.บางโพงพางมาสอบสวนค่ะ ในคดีนี้พนักงานสอบสวนสน.บางโพงพางนำหลักฐานขอศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก 6 คนจากผู้ต้องหากว่า 10 คนซึ่งมีทั้งคนไทยและคนจีนรวมอยู่ด้วยโดยสามารถจับได้แล้ว 7 คนนำตัวส่งฝากขังที่ศาลแล้ว 3 คนและวันนี้ก็จับได้เพิ่มอีก 4 คนค่ะตำรวจเปิดเผยผลการสอบปากคำผู้ต้องหาและผู้เสียหายพบว่าเงิน 1,800,000 บาทเป็นหนี้สินที่ผู้เสียหายนั้นติดค้างกลุ่มผู้ก่อเหตุจริงโดยในกลุ่มผู้ก่อเหตุมีเจ้าหนี้เป็นชาวจีนอยู่ 2 คนก็คือหญิงชาวจีนผู้นัดพบและก็ชายชาวจีนในทีมอุ้มอีก 1 คนซึ่งคนนี้อยู่ระหว่างพิสูจน์ข้อสงสัยว่าเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วหรือไม่ค่ะ ส่วนมูลเหตุของหนี้สินก็คือผู้เสียหายนั้นเคยมีคดีความและต้องการทนายว่าความจึงได้ขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็มีการกู้ยืมเงินในการดำเนินการจากนั้นก็มีการทวงถามกันเรื่อยมาค่ะส่วนคนไทยก็รับค่าจ้างในการช่วยเหลือก่อเหตุ ด้านพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมเข้าร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง 4 คนที่ศูนย์สืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขยายผลการจับกุมผู้ต้องหาที่เหลือต่อไปค่ะ